HONOR ประกาศเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นใหม่ HONOR X เก้า ดี ห้า จี ภายใต้สโลแกน ทนจัด อย่างเป็นทางการในประเทศไทย โดยชูจุดเด่นด้านความทนทานเป็นพิเศษ ด้วยโครงสร้างที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน เอส จี เอส Triple Resistant และมีคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นในระดับสูงสุด รวมถึงมาพร้อมกับแบตเตอรี่ HONOR Silicon Carbon ขนาด แปดพันสามร้อย มิลลิแอมป์ ซึ่งถือเป็นความจุที่ใหญ่ที่สุดในตลาดสมาร์ทโฟนปัจจุบัน พร้อมรองรับชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ และกล้องหลักความละเอียด หนึ่งร้อยแปด เมกะพิกเซล พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส อี ไอ เอส โดยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้วางจำหน่ายในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป พร้อมมอบโปรโมชั่นสุดพิเศษ ลุ้นรับรถยนต์ Mercedes-Benz เพื่อตอบแทนลูกค้าส่งท้ายปี
วันนี้นะคะเป็นการเปิดตัวของสินค้า HONOR X เก้า ดี ห้า จี นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่มาพร้อมกับความแกร่งที่สุดของ HONOR X Series เลย ซึ่ง HONOR X Series เนี่ยขึ้นชื่อของเรื่องของความทนทานถึกทนคุ้มอยู่แล้ว แต่ HONOR X เก้า ดี ห้า จี ครั้งนี้มาพร้อมกับความทนทานยิ่งกว่าเดิมเข้าไปอีกเลย ไม่ว่าจะเรื่องตกน้ำตกกระแทก หรือว่าแม้แต่เรื่องของการที่มีแบตเตอรี่ที่ทนที่สุดในตลาดประเทศไทยและตลาด global ทั้งหมดเลยนะคะ ความพิเศษที่แตกต่างจากรุ่นเก่าคือเรื่องของความทนทานที่มากขึ้น ไม่ว่าจะทนการตกทนน้ำนะคะทนฝุ่นนะคะที่มากขึ้นกว่าเวอร์ชันที่แล้วมากแล้วก็เรื่องของการที่มีแบตเตอรี่มากขึ้นกว่าเดิมประมาณ
ครับ
สองพัน มิลลิแอมป์เลย ที่เลือกคุณก้องเนี่ยก็อย่างแรกเลยก็ต้องบอกว่าความเป็น Service Mind ความเข้าถึงลูกค้าต่างๆเนี่ยพี่ก้องทำได้ดีมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็เราอยากให้แบรนด์ของเราเนี่ยเข้าสู่ผู้บริโภคประเทศไทยให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น
ครับ
ซึ่งพี่ก้องเนี่ยก็เป็นตัวแทนที่สามารถทำภารกิจเหล่านั้นให้เราได้ดีมากในช่วงปีที่ผ่านมา ซึ่งปีนี้เนี่ยเราก็อยากตอกย้ำความใกล้ชิดกับลูกค้าให้ได้ยิ่งขึ้นอย่างที่เป็นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณที่ทาง Honor นะครับยังให้โอกาสได้มาทำงานตรงนี้มันสนุกครับมันสนุกเพราะว่าคือเวลาที่เราจะทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราแล้วสินค้ามีคุณภาพมากๆเงี้ยมันมันไม่เขินอายที่จะกล่าวอะไรที่สโลแกนที่เขาให้มามันถึกจริงไหมมันทนจริงไหมมันคุ้มจริงไหมคือทุกอย่างมันมันตอบโจทย์ทั้งหมดมันทำให้เราแบบว่าทำงานด้วยความแบบสบายใจแล้วมันเป็นความจริงอะ โหที่สุดที่สุดจะทนสุดจะทนจริงๆสุดจะทนด้วยความที่แบบว่าเออราคาประมาณเนี้ยกับกลุ่มผู้บริโภคคุณพ่อคุณแม่เราอ่ะเพื่อนๆผมที่เป็นคนใช้แรงงานอะไรเนี้ยครับแต่ฟังก์ชันหรือว่าอะไรต่างๆที่เขาเตรียมมาให้เนี่ยคือครบพร้อมกับโทรศัพท์ราคาหลายหมื่น แต่ในราคาหลักพัน นะครับแต่ตัวไอ้ใหม่ล่าสุดเนี่ยคือผมบอกเลยว่าพรีเมียมมากคือมันไม่ได้มีแค่แค่นี้นะครับคือ เวลาเปิดกล่องอ่ะผมอ่ะผมผมได้ใช้ก่อนอยู่แล้ว <laughs> เวลาเปิดกล่องมีเอ่อเขาเรียกอะไรนะครับไอ
อุปกรณ์ครบ
อุปกรณ์ครบทั้งสายชาร์จเครื่องชาร์จแล้วก็มีมีเคสโทรศัพท์ด้วย
เคส
<laughs> ครับครบครบครบเลยในที่เดียวฮะ จอตะปูจริงตอกตะปูจริงหน้าจอเนี่ยคือโอเคมันจะมีมันจะมีอ่าแผ่นฟิล์มที่กันกระแทกอะครับกันกระแทกแต่ว่าผมผมผมมองข้ามไปตรงนั้นนะผมผมว่าเวลาโทรศัพท์มือถือหรือว่าของที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถ้าเกิดว่าตกกระแทกพื้นนี่มีโอกาสมากที่มันจะ error หรือมันจะเสื่อมหรือกดเปิดอะไรไม่ได้อันนี้คือคุณทำไปเถอะ ทำไปเถอะครับยังไงฝากด้วยนะครับฝากพี่น้องชาวไทยนะครับแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับที่อยากจะได้โทรศัพท์มือถือนะครับที่ทนคุ้มแกร่งแล้วก็ราคาประหยัดนะครับยังไงก็ฝาก Honor ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ค่ะก็สำหรับ HONOR เอ็กซ์ เก้า ดี ห้า จี ครั้งนี้นะคะ เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มสำหรับคนไทยหลายต่อมากนะคะ ไม่ว่าจะราคาสุดคุ้มนะคะ ที่เราเปิดตัวมาที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาก็คุ้มแล้วพร้อมกับสเปค สิบสองบวกสองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะคะ นี่ถือว่าคุ้มมาก แต่ด้วยความทนต่างๆ ความทนของแบตเตอรี่ ความทนของตัวเครื่อง ยิ่งทำให้รุ่นนี้คุ้มเข้าไปอีก และมาพร้อมกับความคุ้มของประกันที่เราให้ไม่ว่าจะเป็นประกันตัวเครื่อง สอง ปี ประกัน เรื่องของแบตเตอรี่อีก สอง ปี เรา
ครับ
คุ้มครองเลยมั่นใจมากว่าถ้าใช้แบตเตอรี่ของเราที่มีขนาดใหญ่ แปดพันสามร้อย มิลลิแอมป์นี้เนี่ย ใช้ สอง ปีเนี่ยประสิทธิภาพของแบตเตอรี่เนี่ยถ้าตกต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราพร้อมเปลี่ยนให้ถึง หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ถ้าคุณทำตกทำกระแทกทำตกน้ำแล้วเกิดการเสียหาย เราก็พร้อมรับประกันถึง สอง ปี และเปลี่ยนให้ได้ถึง สอง ครั้งด้วย ซึ่งอันนี้ก็คือความมั่นใจของเราว่าเครื่องของเราแกร่งจริงๆ นี่ยังไม่จบถึงความคุ้มที่บอกว่าราคาประกันนะคะ ยังมีเรื่องของแถมอีก เราให้ของแถมตั้งแต่การจองแบบ Blind Booking จองแบบสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนของเราแบบยังไม่รู้ราคา จนวันนี้เราเปิดขายมาเราก็มีของแถมให้สำหรับคนที่อยากจะมาซื้อวันแรกก็มีของแถมเป็นพัดลมเพิ่มเติมด้วย แล้วก็ใครก็ตามที่อาจจะ คิดช้าหน่อยตัดสินใจช้าหน่อยก็ยังมาซื้อวันหลังก็ยังได้ของแถมที่เป็นนาฬิกา Honor Choice Watch ทู ไอ มูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วย ซึ่งจะเห็นว่าไม่ว่าจะคุณจะตัดสินใจเร็วตัดสินใจช้าตัดสินใจยังไง ถ้าคุณซื้อภายในปีนี้คุ้มแน่นอน และยิ่งคุ้มยิ่งขึ้น เพราะว่า HONOR เอ็กซ์ เก้า ดี นะคะ ถ้าเกิดคุณซื้อแล้วลงทะเบียนลุ้นรับโชคกับเรานะคะคุณมีโอกาสได้ขับรถเบนซ์ไปด้วยกัน
อืม เนี่ยเป็นนะ
คือ HONOR เอ็กซ์ เก้า ดี และขับรถเบนซ์เนี่ยมันจะเท่สักแค่ไหนนะคะ
เท่เท่มากครับขับแก๊ปอยู่ดีๆขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีๆขับรถเบนซ์อะ ก็ผมผมชอบความเท่อย่างหนึ่งของท่านผู้บริหารนะครับเมื่อกี้ที่ผมผมผมรู้สึกฟังแล้วเราเราก็ยิ้มตามยิ้มตามกับคนที่ซื้อโทรศัพท์มือถือของเราไป คือเราประกันจนจนแบบสุดสุดตัว เพราะว่าของใช้อิเล็กทรอนิกส์อะครับคือโอกาสที่มันจะมีความเสื่อมสภาพหรือความผิดพลาดทางเทคนิคอะมันมีถึงมันจะมีน้อยแต่มันมี แต่ทางเราก็รับเคลมให้แบบสนั่นหวั่นไหวเท่มากครับ
ซึ่งก็ฝากไว้อีกครั้งนะคะ HONOR X เก้า ดี ห้า จี นะคะ จะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ สี่ ธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากรีบซื้อสักหน่อย ในวันนี้เนี่ย ตอน หกโมงเย็นเนี่ย สามารถกดซื้อกับ HONOR Official Store ของเราได้เลยนะคะ แล้วก็จะได้เครื่องพร้อมๆกับการที่มาซื้อหน้าร้านวันที่ สี่ เลยนะคะ